ไปดูกันต่อครับเรื่องของ GDP ครับหรือว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยติดลบไป
ค่ะ
6.1% ถือว่าติดลบหนักที่สุดในรอบ 22 ปี เขาการคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยเดิมทีตั้งแต่ต้นปีบอกว่าน่าจะประมาณสัก 3.5% ในการเติบโตได้แต่ล่าสุดครับสถานการณ์เป็นแบบนี้ทางภาคเอกชนออกมาประเมินครับว่านอกจากจะไม่เติบโตแล้วเนี่ยอาจจะถึงขั้นติดลบด้วยนะครับ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกร.นะครับเขาได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจของไทยในปีนี้ ลงเหลือเป็นติดลบ 1.5 ถึง 0% นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจถดถอยและถ้าถดถอยแบบนี้จริงๆเนี่ยตามการคาดการณ์เนี่ยจะเป็นการถดถอย 2 ปีต่อเนื่อง เมื่อปีที่แล้วก็ถดถอยปีนี้ก็จะถอยตามไปด้วยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแต่ว่าต้องดูครับการส่งออกมันขยายตัวได้ 10-12% จากเศรษฐกิจโลกที่มันฟื้นตัวแต่ก็ต้องดู supply chain แหละครับไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพราะว่าถ้าติดเชื้อไปเนี่ยตัวเลขการส่งออกของเราขยายตัว 10-12% ไม่ได้เดี๋ยวการติดลบ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันจะหนักกว่านี้นะครับ นายพยงศรีวณิชครับประธานสมาคมธนาคารไทยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่ารัฐเนี่ยต้องเร่งจัดหาวัคซีนหลักและวัคซีนทางเลือกรวมถึงต้องเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกหรือว่าการใช้ Antigen Test Kit เนี่ยแหละครับเพื่อแยกผู้ป่วยติดเชื้อโดยเร็วแล้วก็มีการเสนอนะครับบอกว่าให้ขยายเพดานหนี้สาธารณะให้มากกว่า 60% ต่อ GDP เพื่อรองรับการเยียวยาและการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่มันวิกฤตและก็บอบช้ำหนักณขณะนี้ อนุญาตให้ภาคเอกชนนำเข้าวัคซีนได้เสรีภายใต้การกำกับดูแลจากภาครัฐแล้วก็ให้อย.เร่งอนุมัติวัคซีนยี่ห้ออื่นๆโดยที่ไม่ต้องรอให้ขึ้นทะเบียนซะก่อนนะครับ ส่วนทางด้านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนายสุพันธ์มงคลสุธีครับออกมาพูดถึงเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่มันทะลุเกิน 20,000 คนไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะทะลุเกิน 200 ด้วยนะครับหลังจากผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวนมากขึ้นแบบนี้ก็ต้องเร่งจัดหาวัคซีนให้มากแล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็เสนอให้รัฐนั้นต้องออกค่าใช้จ่ายการฉีดวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชนและผู้ประกอบการซึ่งคาดว่าจะใช้งบเพียง 2,000 บาทต่อคนซึ่งเขาบอกว่าถ้ามาฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะใช้เงินน้อยกว่าการที่จะเอาเงินไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นสีเหลืองและสีแดงซึ่งต่อคนต่อคนเนี่ยใช้เงินในจำนวนมหาศาลนะครับ นายสนั่นอังอุบลกุลครับประธานสภาหอการค้าก็หวั่นว่าการใช้มาตรการแบบ full lockdown เลย
ค่ะ
คือไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยนะครับ โดยที่ยังไม่สามารถจัดหาวัคซีนแล้วก็ไม่สามารถแยกผู้ป่วยออกมาได้อันนี้น่าจะเป็นอันตรายทำให้เศรษฐกิจพังลงนะครับ
ค่ะ
จึงต้องมีการเร่งตรวจเชื้อเชิงรุกหรือว่าใช้ ATK Antigen Test Kit แล้วก็แยกผู้ป่วยไปกักตัวในโรงแรมขนาดเล็กที่รองรับระบบ Isolation โดยรัฐจะต้องช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งในการปรับปรุงระบบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลดการแพร่เชื้อได้ครับ